เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องแต่งไม่ใช่ตำนานจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จากโลกานตำนานรักแสนกินใจ องค์หญิงลาชายเลี้ยงวัวรูปงามลิขิตมา ให้พบรักและพรากจาก คอยวันนั้นเวียนมา
สวัสดี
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 องค์หญิงของเราตื่นตั้งแต่เช้าเหมือนยังเคยทอผ้าทุกวันฉันดูคุณตา
ทว่าข้าเปลี่ยวเหงาเหลือเกินอยากได้รักคู่เคียงสมใจได้แต่หวังเฝ้ารอสักวัน
โอเคปะฮิเมะเหตุใดเจ้าจึงทำหน้าบูดเป็นตูดเองนั้นเล่าองค์หญิงน้อยของพ่อ
เครปปูว้าเหวเพคะเสด็จพ่อ เครปปูช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน
ฮึมงั้นจะทำเช่นไรดีล่ะ หมูกระทะไหม หรือไปออกกำลังกายหรือไปปฏิบัติธรรมกันดี
เสด็จพ่อไม่เข้าใจ เมื่อมองฟ้าไกลก็พันได้ผ่านพบสบตาชายหนุ่มเลี้ยงวัวโอช่างรูปงาม
เชมิโบชิกำลังนั่งกินมาม่าใส่โจ๊ก
อุ๊ยเชมิโบชิเจ้ากินเข้าไปได้ยังไงนั่นมันคาบกับคาบนะเขาไม่มีผู้ใดในสวนกินยิ่งเจ้าเป็นแน่
แต่ข้ากินได้ค่ะ ข้าเองก็ชอบสิ่งนี้เช่นกัน
เจ้าเองก็กิน double คาร์โบไฮเดรตเหมือนกันสินะ
เครปปุค่ะ
พันแรกพบสบตารักจึงบังเกิดนับแต่วันนั้นความรักของทั้งคู่เบ่งบานสดใส
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวัน
แล่นไปจูบพิเธอสักล้าน
องค์หญิงเจ้าอยู่หนไหนไอ้แล้วนี่อะไรกันเนี่ยฝูงสเต็กเนื้อบุกวังสวรรค์อย่างนั้นเหรอเจ้าคนเลี้ยงวัวไปอยู่ไหนกันเนี่ย
โอเคบุฮิเมะกับเชอมิโบชิลางานไปตีป้อมพระเจ้าค่ะองค์ราชา และแล้วองค์ราชาผู้เกรี้ยวโกรธก็ตัดสินลงโทษแด่องค์หญิงและคนรักของนางที่ละเลยหน้าที่การงานด้วยการสั่งห้ามให้ทั้งคู่ได้พบกันอีกตลอดกาล
โอ้ไม่นะเชมิโบชิของข้า
โอเคปูฮิเมะ
เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าจนเดือนพ้นผ่านเข้าแรมปีพระราชาผู้อ่อนใจกับธิดาอันเป็นที่รักจึงอนุญาตให้เครบุฮิเมะได้เห็นหน้าชายผู้เป็นที่รักปีละหนึ่งหนได้ยินดังนั้นองค์หญิงก็รีบวิ่งออกไปทันที
ข้าคิดถึงท่าน ไมเชมี
แม้ดวงดาราขวางกั้นไว้ แต่ข้ายังคงเฝ้ารอเสมอ เครปปุของข้า
ข้าข้ามผ่านมันไปไม่ได้ ข้าเสียใจเหลือเกิน
องค์หญิงได้แต่ทรุดตัวลงร้องไห้ด้วยความเสียใจ
เป็ดไร้ขนได้ล่องลอยผ่านมาและพบกับเครปบุฮิเมะที่ร้องไห้เครื่องสำอางไหล
โธ่ องค์หญิงผู้น่าสงสารให้ข้าช่วยนะ
เมื่อเอ็นยี่หัวหน้าฝูงวุ้นกะทิได้ฟังเรื่องราวของเจ้าหญิงเลยใช้ร่างและปีกของพวกตนเป็นสะพานให้ทั้งสองได้ข้ามมาพบกันจนกว่าจะถึงวันรุ่งขึ้นที่ทั้งคู่ต้องจากลากันอีกครั้ง
และพวกเขาจะพบกันใหม่ในอีกหนึ่งปีข้างหน้า